ลิงดำอีกแล้ว ลิงดำอย่าอย่าอย่าแผ่วอย่าแผ่วลิงดำอย่าแผ่ว ร่องรอยการ ขับขี่กับหมู่พีเพิลที่นำรถสี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้อมา นี่ครับหาดหวายแฉกจะพูดถูกใช่ไหม <laughs> วันนี้เราจะไป เกาะช้างกันนะครับ สมาชิกสมาชิก ห้าคัน ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนสิบสามนาทีเดี๋ยว ระยะทาง สี่ร้อยกิโลเมตรเนี่ยจะใช้เวลาจาก โคราชไปเกาะช้างเท่าไหร่เดี๋ยว ไปกันเลยครับ โอเคครับแถวให้เวลาเต็มตัว สองนาทีนะครับล้อหมุน
เราจะไปถูกรางวัลที่หนึ่งที่เกาะช้าง
จัดไป ตอนนี้มาประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับถึง เขาเขากระบินเนาะใช่ไหมวะกระเพรากระบิน เริ่มมี ละอองฝนแล้วเม็ด เม็ดเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆแล้ว พอขี่ได้อยู่ โอเคได้อยู่แต่ว่าเสื้อเปียกแล้วตอนนี้ท้องเปียกหมดแล้ว <laughs> โบกมือเพื่อ อยู่อยู่อยู่ที่ไหนนะอยู่แถวๆที่นึงอ่ะ แล้ว โป่งน้ำร้อนอีกประมาณ จานอีกห้าสิบโลครับโซ่ขาดครับมังคีดำ หลังจากที่เปลี่ยนโซ่ลิงคณะเสร็จครับ แล้วเราเดินทางต่อตอนนี้ เหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยกิโลถึง ท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วอาจจะต้อง แวะกินข้าวก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับ ไป เดี๋ยวลงสะพานนี้ไปจะเป็น เขาเรียกอะไร แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คของ อ่าจังหวัดตราดนะครับ อาคาร ยู เอฟ โอ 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 ไหน อ๋อ เราจะแวะ ถ่ายภาพตรงนี้กันนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงสี่สิบสามนาทีแล้ว โอ้โห มัน ยู เอฟ โอ หรือเห็ดหรืออะไรกันแน่ ถึงแล้ว นี่แหละ Welcome to อะไรไม่รู้ นี่กูคันแรกเลย เดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปกันเรียบร้อยครับแล้วก็ เดี๋ยวเดินทางต่อไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันแล้วค่อยไป ท่าเรือ เฟอร์รารี่ นะคะ ไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ถ้าเกิดเจอไหนน่าสนใจค่อย ว่ากัน นี่ไงฝั่ง อย่าอย่าบอกนะว่าโจจะเลี้ยงอีกแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ซื้อตั๋วก่อนนะครับอันนี้โอวัดความยาวเลยเหรอ เอ๊ะ ให้ตั๋วแล้วเดี๋ยวรอขึ้นเรือนะครับ พอดีมีเรือเพิ่งเข้ามาพอดี โอ้ขึ้นลำนี้ครับ โอ้โหลำเริ่ม เรือลำเริ่มแหละ กันเลยครับ นะ เอาหน้าออกเนี่ยนะครับ โอ้นิ่มมาก โอ้โหคนแรก ไปเลยครับผม เกาะช้างเลี้ยวซ้ายมาแล้ว ในเฮียฮะส่วนตัว เฮ้ยเอารถไปถ่ายรูปไหม นะแต่นะน้ำมันลงว่ะ ผมเส้นทางชำรุดห้ามเข้าตั้งแต่เวลานี้ นี่แหละครับจากที่ดูรีวิวมาแล้ว <laughs> ดูรีวิวอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยโอ้ไปได้ไหมเนี่ย หัวติด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกูถอยหลังดีกว่า
ลืมกันเบ็ดมาเลย
ประสบอีหลี นี่ทั้งหงายหลังเลย ระวังยุงมาเรียกัดโอ้โหป่ะ เออ ก็จะมาถึงทาง นี่แหละของแท้ เปิดตั้งแต่ติดเบ็ดเมื่อกี้แล้ว <laughs> เฮ้ยโอ้โหมีรถสวนด้วย เฮ้ยนายอย่าเสียอาการนะอย่าเสียอาการเรามืออาชีพ เรามาแบบมืออาชีพ โอ้โหตรงเนี้ยใช่เลย เฮ้ยโอ้โหลิงดำอีกแล้วลิงดำอย่าอย่าอย่าแผ่วอย่าแผ่วลิงดำอย่าแผ่ว เยอะ โอ้โห กดหน้าลอยเลยไปเลย คือครับไปเลย เส้นทางหาดหวายแฉกเลี้ยวซ้ายไปทางนี้นะครับ จะออกไปตามหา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 อะไร มาทำมาอะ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 ไร ตอนนี้ก็เป็นยังชิวๆอยู่นะ <coughs> โอ้โหขี้ฝุ่นเขาคอ ระวังไอ้ตอไม้ซ่อนอยู่ในอันนี้ด้วย <coughs> ไม่มันจะมันจะขูดท่อมา <coughs> ตรงนี้ก็แลดูเชลนะดูเชลนะ โอ้โหสุดยอดตรงเนี้ย นี่คือ ร่องรอยการ ขับขี่กับหมู่ people ที่นำรถสี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้อมาเฮ้ยเราไปลงคลองแล้วเถอะ เฮ้ยแต่มันได้ลงอยู่แล้วนี่ว่ะ หมู่ people ที่เอ่อเกิดความคลั่งในการเสพติดการ จวด ไปเลยเพื่อน แจ๋วเลย ไปสิมาเดียว เดี๋ยวจะปึ๊บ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  ยกนิดนิดยกนิดเฮ้ยมีซ้ายแล้วมีซ้ายเห็นแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องไปติดต่อเจ้าของที่ก่อน น่าจะอยู่ฝั่งซ้ายนู้นนะที่มีถังน้ำสีน้ำเงินนะ ไปนู้นก่อนเลย เกือบชนมาเดียว โอ้ยางยาง นี่ครับหาดหวายแฉกไอ้พูดถูกใช่ไหม <laughs> ไม่เราเราไปไปแจ้งเขาบอกว่ามา มาดื่มด่ำไม่ใช่ครับเผื่อแบบเผื่อครั้งหน้ามากางเต็นท์อะไรเงี้ย เพราะว่าครั้งนี้ไม่ได้เอาของมากางเต็นท์ เราต้องเตรียมไว้ก่อน นั่งนั่งนั่งหลังหลังเบาะนั่งหลังหลังเบาะ ล้อหน้ามันจะไม่ค่อยนี่เธอไปนั่งเธอไปนั่งข้างหน้าล้อหน้ามันจะปัดมันจะทิ่ม นั่ง <laughs> หลังหลังเบาะ <coughs> สวัสดีครับ
เที่ยวหรือมาพักเนี่ย
<laughs> มาเที่ยวครับ เดี๋ยวว่าจะขอ ไอ้ถ่ายรูปไปเล่นตรงนี้เท่าหน่อยนะครับเดี๋ยวผมอุดหนุนของกินแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าพักนี่ค่าที่พักคืนเท่าไหร่ครับ
คนละร้อยต่อคนต่อคืน
อ๋อ
อืม
เป็นลานกลางเต็นท์
สวัสดีครับ
อึ๊บ นี่ที่นั่งที่โอมีรังแต่นั่งต่อ
เฮ้ยมันเป็นคลองเลย
เป็นคลองคุณเป็นคลองนี่ปากคลองนี่แต่ตอนนี้น้ำมันลงน้ำมันแห้ง
อ๋อครับ โอ้
น้ำจะขยับขึ้นประมาณสี่โมงน้ำมันโตกลางคืนตอนเนี้ย
โอ้ครับ เป็นตามฤดูกาลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้
กุมภา อืม กุมภาไปถึงกันยาเนี่ยน้ำมันจะโตกลางคืนแต่กันยาไปถึงกุมภาน้ำจะโตกลางวัน
ครับ อืมครับผม นี่นะครับบรรยากาศหาดหวายแฉกเฮ้ย ปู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  มีปูด้วย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มาถึงแล้วโอ้โหทางเส้นทางแบบยากเย็นมาก จะมาถึงแดดร้อนด้วยลุงบอกว่า วันนี้เราตั้งใจที่จะมาตกปลาหมึกมาก แต่ลุงบอกว่า ตกให้ตายก็ไม่ได้หรอกน้ำมันร้อน <laughs> ปลาหมึกมันกลัวมันตาย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงปลาหมึกก็ประมาณกันยาขึ้นต้นไป น้ำมันจะเริ่มเย็นปลาหมึกเข้าให้บอกตรงนี้ ได้ปลาหมึกเยอะ ว้าใจใจเดี๋ยวตอนเช้าก็ไปหาตก ที่อื่นดีกว่า ตรงนี้เราถ่ายรูปสวยๆกัน อันนี้เป็น อีกมุมนะอีกมุม ตรงนั้นเป็นลานค้าของ ลุงที่ ดูแลพื้นที่นี่ครับ ใครต้องการกางเต็นท์นี่คนละหนึ่งร้อยบาท เช่าไปเลยแต่อุปกรณ์มาเอง มีห้องน้ำให้ ทิวต้นไม้ ท่าเทียบเรือสลักเพชร เนี่ย ไปไปเข้าไปตามลูกพี่เข้าไป เราจะไปประภาคาบ้านเทียบเรือสลักเพชรนะครับ ชุบชุบ โอ้ สุดยอดเลยครับอันนี้คือเส้นทางไปประภาคาบ้านสลักเพชรนะครับ มันเป็นภาคามันจะเป็นท่าเทียบเรือแล้วกันเรียกบันทึก นี่เป็นป่า โกงกลางข้างหลังมันจะมีสะพานแดงนะครับ โอ้ยมีเรือไดหมึกด้วย เฮ้ยโอ้โหรถเข้าไปข้างในเลยโจขึ้นไปชั้นสองเลยไป ไม่ต้องถอยแรงนะตกน้ำนะ อันนี้เรามาอุดหนุนทุเรียนเกาะช้างครับ เหมา กิโลละร้อย <laughs> สามโลสาม แต่ไปลูกนี้ก็ สามร้อยสามสิบ เนื้อดีครับกำลังกิน
ร้านนู้นโลร้อยแปดสิบ
ร้านนู้นโลละแปดสิบ กินเลยหยิบเลยเอาเลย เหมาเหมาเหมา ตอนนี้มาขึ้นมา เลยทางชันของ เกาะช้าง เลี้ยวขวามแล้วนะครับตอนนี้เป็นทาง ซิกแซก แต่ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะกระโดดดึกดึกดึกอยู่ เรามาถึง
หาดไก่แบ้
จุดชมวิวเกาะช้าง
ไก่แบ้
ไก่แบ้ นี่ถ่ายบันทึกภาพครับบันทึกภาพ โอ้โหลืมไปโจถ่ายรูปอยู่ กวนเพื่อนไม่ได้นี่เป็น เป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะตู้ไปรษณีย์ ตู้ไปรษณีย์ครับ มาถึงแล้วเดี๋ยวเขาทำนะโอ้โห นี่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  วิวสวย นั่น อะไรไม่รู้เรียกว่าเกาะ เรียกว่าเกาะสี่แล้วกันสี่เกาะอยู่ข้างนู้นครับ นี่ไงมีชื่ออยู่เนี่ย เกาะหยวกเกาะ หลีเกาะมันนอกเกาะมันใน นู่นครับมี สาวๆเสื้อภาพอยู่นู่นครับ หลังจากที่เรา อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเราจะไปหาอะไร สแต็กกันนะครับ ที่พักเราคือ The Nature The Nature
Natural Nature
Beach เกาะช้าง
ว่าว่าอะไรวะ ตามนี้
นี่ปันนี้เนี่ยลงลงงมมาปันนี้ไหมล่ะ เดี๋ยวไปหากินอะไรอยู่ แถว
Nature
บางเบ้ากัน ตะเลิดไปเลยเดี๋ยววันนี้อากาศดีเดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้ ฝนตกจะสวยเกินไป
ฉลองสิบสองล้าน
อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่หัวออกแล้วเลยโอ้ยังยัง ใช้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยผมนี่รถเราจอดตรงนี้
ไม่ได้
เดี๋ยวเย็นๆจะพาไปดู ที่พักเราเออไม่ใช่อะไรวะ ส่วนกลางส่วนกลาง อยู่ทางนี้ชายหาดชายหาดเป็นชายหาดหินด้วย เขาบอกว่าเป็นทรายบางฤดูแจ๋วมีอย่างนี้ได้เหรอ
เอารถออกไปเลยใช่ไหม
ใช่เลย ตอนนี้ออกมาจากที่พักนะครับก็เป็น ทางไป บางเบ้า นี่ตอนนี้ก็จะเป็นแบบแม่ ไม่ได้เจริญเหมือนฝั่งทางหาดทรายแก้วทรายอะไรนะ จะเป็นบังกะโลซะส่วนมาก อันนี้มาถึงทางเข้าตลาด บางเบ้าครับผม เราก็เข้าไปนี่ครับจอดรถเมื่อกี้ยี่สิบบาทเป็นมอเตอร์ไซค์โอ้โหแว่นไวสรุ่น ไหน เออ เฮ้ยเสื้อนี้ใส่เสื้อนี้ น่าจะแพงนะ เสื้อเหมือนจะเอามาไม่พอเลยเอามานี่อีกแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ไม่เอามาไม่พอไอ้โจมันซื้ออะไรนะ
ไม่รู้ว่ามันเดินเข้าไปเป็นน้ำเฉลยหรือเปล่า
นี่ก็เดินมาสุดท่าเรือ บางเบ้าแล้วครับ ก็จะมีพวก ทัวร์ดำน้ำ รอบเกาะต่างๆมาขึ้นเรือตรงนี้ โอ้น้ำมันจะใสนะ หน้าตา